บุ๋ม ปนัดดาเผยผลสอบกรี๊ดลั่น ลูกสาวทำตามสัญญา แม่ได้เงินแล้ว
ได้10,000จากอันดามันค่ะ 4.00 อันดาเขาพูดอะไรนะลูก อันดาพูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
หนูพูดแม่อัดไว้ เร็วเร็วพูดอะไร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 เร็วเร็ว
ไม่เอา
พูดอะไรพูดอะไรเร็ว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 
จะให้แม่10,000
เออให้แม่ 10,000
แล้วก็เลี้ยงข้าวเพื่อนอีก10,000
เออแล้วเลี้ยงข้าวเพื่อน เย้
เอาเสียง
โพสต์คลิปดีใจหนัก บุ๋ม ปนัดดากรี๊ดลั่น โดยก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเพิ่งโพสต์ผลคะแนนการเรียนของน้องอันดามัน ซึ่งเป็นลูกสาวที่ได้เกรด 4 ทุกวิชา พร้อมแคปชั่นว่าผลสอบออกแล้วจ้า ฉลอง พี่อันดามันได้ 4.0 อีกเทอม แต่ที่แม่ดีใจกว่านั้น อันดาสัญญาว่าถ้าได้ 4.0 จะให้แม่10,000 เย่เย่ ขณะที่โพสต์คลิปกรี๊ดลั่นดีใจ พร้อมบอกอีกด้วยว่านางสัญญาไว้แบบนั้น เพราะไม่คิดว่าเทอมนี้จะได้ 4.0 อีก สรุปแม่ได้10,000จากอันดาจ้า โดยบุ๋มตะโกนดีใจในคลิปบอกว่าได้10,000จากอันดามันค่ะ พร้อมหัวเราะดีใจหนัก 4.0 หันไปถามลูกหนูพูดอะไรไว้ ลูกสาวบอกไม่ได้พูด แม่บุ๋มบอกว่าหนูพูดแม่อัดไว้ ลูกสาวหัวเราะบอกเสียงอ่อยว่าให้แม่10,000เลี้ยงข้าวเพื่อนอีก10,000ขณะที่คนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมน้องอันดามัน พร้อมทั้งแซวแม่บุ๋มด้วย เช่น อะไรการเรียนได้ 4.0 แม่ยังจะทวง10,000อีกหรอ อันดาเก่งมากค่ะลูก เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด